สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่ติดตามรับชมผ่านทางช่อง YouTube มาแน่หลังมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงิน หนึ่งหมื่น บาท ดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่สาม สำหรับกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบาง และกลุ่มที่มีอายุต่ำกว่า หกสิบ ปีบริบูรณ์ เรื่องนี้มาทำการอัปเดตกันนะครับ แน่นอนครับ หลังมีการสื่อสาร มีการปราศัยจากพ่อของนายกรัฐมนตรี แพทองธารชินวัตร ก็คือทักษิณชินวัตรนั่นเอง ได้มีการสื่อสารช่วยหาเสียง ที่จะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนหน้าที่ใกล้จะถึงนี้ มีการสื่อสารบนเวทีปราศัยว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่สอง สำหรับกลุ่มประชาชนที่มีอายุเกิน หกสิบ ปี จะได้รับเป็นเงินสด เฟสที่สอง วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอน ตามที่ทางรัฐบาลได้มีการสื่อสาร และก็มีการสื่อสารว่าเฟสที่สามมาแน่ เมื่อมีการทดสอบระบบดิจิทัลเสร็จ กำหนดแล้วเสร็จมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และหลังจากนั้นเฟสที่สามเงิน หนึ่งหมื่น บาท จะถึงมือประชาชนที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบาง ที่ได้รับเงินเฟสที่หนึ่ง หนึ่งหมื่น บาทไปแล้ว และที่ไม่ใช่กลุ่มที่จะได้รับเงินเฟสที่สอง หนึ่งหมื่น บาท ก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมตรุษจีนนี้ แน่นอนครับ หลายครั้งที่พ่อของนายกรัฐมนตรีได้สื่อสารได้พูด ก็มักจะเป็นเช่นนั้น ท่านสังเกตดู ที่ผ่านมาพ่อของนายกรัฐมนตรี ทักษิณชินวัตร ได้ปราศัยหาเสียงที่อุบลราชธานี ท่านพูดท่านสื่อสารว่าเงินหมื่นจะมาแล้วนะอายุหกสิบปี ก็มาแน่นอน แล้วก็มาแล้วแล้วก็ผ่านที่ประชุมครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฟสที่สาม ชัดเจน แน่นอน เมื่อมีการปูทางเมื่อมีการพูด มาแน่ หลังเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นดิจิทัลวอลเล็ตไม่ใช่เป็นเงินสด ก็ได้แก่กลุ่มที่มีอายุต่ำกว่า หกสิบ ปี ที่จะได้รับเงินเฟสที่สอง และกลุ่มที่จะไม่ใช่เป็นกลุ่มเปราะบาง ที่ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรผู้พิการ นั่นก็หมายถึง กลุ่มที่ลงทะเบียน นะครับไว้แล้ว หรืออาจจะ เป็นกลุ่มที่ยังไม่เคยลงทะเบียน และทางรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียน ผ่านสามธนาคารของรัฐ ต้องรอความชัดเจน เรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อพ่อของนายกได้พูดได้สื่อสารแล้ว มาแน่ครับ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เฟสที่สาม รอติดตามความคืบหน้าทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันต่อ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel และช่องที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ